ตำถั่วสูตรไบรอั้น
ไม่ยังอ่ะ ดูไหม
Wow.
ตำถั่วสูตรไบรอั้น ดู โห ครับ ชิมก่อนนะครับ อืม รสจัด อืม ครับ กินกับข้าวนะครับ กินกับผักถั่วใส่หมูนะครับตำถั่วนะ ครับตำถั่ว อือหือ คือแบบโคตรเข้ากันเลยคนดูผัดถั่วเอ้านึกว่าหมูไข่นี่เอง อืม Very good.